สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราขึ้นมาบนสันเขื่อนแล้วนะครับ ไปดูแผนที่กันก่อนไหม
อืม
ไปดูแผนที่กันก่อนไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะหลงนะ
อืม เงินกองทางนั้น ดูเป็นที่
แผนที่ท่องเที่ยวจังหวัดนครนายก มัน
วังตะไคร้น้ำตกนางรองสาริกา
โอเคเข้าใจแล้ว บันทึกไว้แล้ว
นี่อะไรนี่
มีรถ กอล์ฟไฟฟ้าบริการด้วยนะครับ
1 ชั่วโมงฟรี
ชั่วโมงละ
350
350
4 คน
4ที่นั่งนะครับ ถ้านั่งเกินปรับ 1,800
500
ฮะ500 อ๋อ
500 ปรับคือปรับ500
แต่ว่าขับไปทางนี้ไม่ได้ครับ ทางนี้ตัน ขับได้แค่ช่วงนี้ครับ แล้วก็กลับ แค่ชั่วโมงเดียวนะครับ ต้องเอารถกลับไปคืนเขาแล้วกลับมาใหม่นะครับ
โอ้ตาลายวะ
ดู
อ่ะ
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนะครับ เล่นโดดน้ำเนี่ย คงจะมันน่าดูครับ โดดลงไปเนี่ย
ตายหาละ
ตูม
ตายหาแล้วหมดเลยครับ
พี่ต่อ ร้อนร้อนดับร้อนด้วย
สไป
โอเค โอ้พี่ดูดิ ดู เขาบอกว่าขึ้นมาข้างบนแดดจะร้อน ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับ ผมว่าลมมันต้องเย็นดี แต่
ตอนนี้ผมเชื่อครับ
เชื่อแล้วครับ
ให้โคตรร้อนเลย โอ้โห
ร้อนกว่าข้างล่างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างนี้ได้ ไอเย็นจากน้ำ แต่ข้างบนนี้ไม่ค่อยมีลมเลยครับ ถ้าดูด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ ด้านที่มีน้ำนะครับ แล้วฝั่งนี้น้ำที่ไหลลงไปนะครับ โอ้โห ก็สูงนะครับ ก็สูงอยู่ เอ๊ะ เราอยู่ข้างล่างทำไมมันดูครึ้มๆแล้วว่าแดดยังไม่ออกฮะ
เมื่อกี้ฝนตกนะครับ
เดินข้างบนระวังสะดุดด้วยนะครับ <laughs> มัวแต่ดูด้านข้างแต่ไม่ได้ดูทางเดินนะครับ สะดุดนะครับ
อ๋อไอ้ด้านนี้ที่ทางตรงนี้เมื่อกี้
โอ้
เนี่ยมันเป็นที่บังคับการกันอ่ะ
เขาไม่ให้เราเข้าไง
อืม
แล้วมันมีน้ำฉอกออกมาข้างๆด้วยนะ
ก็นี่ไงไว้เวลาอาบน้ำบ้านเนี้ย
จริงด้วย เราก็ไปอาบตรงนั้นใช่ไหมอ๋อ ช่วยลดต้นทุนได้ด้วยใช่ป่ะ
ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปไหม
ถ่ายวิดีโออยู่อ่ะดิ มีป้ายคำเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาเตือนว่าอะไรนะครับ มีศาลานั่งพักด้วยเนี่ย ระวังสะดุดนะครับ